โบราณคดีของทางอียิปต์เนี่ย ได้เจอจารึกที่สำคัญชิ้นหนึ่ง เหมือนในอิหร่าน ของ อียิปต์เนี่ย ในอียิปต์ได้เจอจารึกโบราณ ชื่อ โรเซตตาเข้าใจว่าโรเซตตาเนี่ยน่าจะเป็นชื่อ โรเซตตาเนี่ยน่าจะเป็นชื่อนายทหารฝรั่งเศสที่ไปเจอจารึกตัวนี้ จารึกตัวนี้ เป็นกุญแจสำคัญสู่โลกอดีตกาล เพราะอะไร เพราะว่า เป็นจารึกขนาดใหญ่ มีการจารึก3ภาษา ซึ่งก็คือ อักษรฮิโรกราฟิกโบราณ ซึ่งเป็นอักษรอียิปต์โบราณที่เลิกใช้ไปนานแล้ว แล้วก็ มีจารึก อักษรซีเรียโบราณ เป็นอักษรอาหรับภาษาอาหรับ แล้วก็ อันที่3เนี่ยสำคัญมากเลย อักษรกรีกโบราณ ซึ่ง อักษรกรีกโบราณเนี่ยนะ ยังมีคนรู้ความหมายอยู่ เป็นระยะเวลานานถึง 2,000 ปีอะที่ว่า คนทั่วโลกอะไม่รู้ว่า คนอียิปต์โบราณเนี่ยเขาจารึกอะไร เอาไว้บ้าง มีการเจอจารึกโบราณเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งในกำแพงในพระราชวังในสุสาน มีภาษาโบราณเนี่ย จารึกไว้เต็มไปหมดเลย เป็นอักษรภาพฮีโรกราฟิกโบราณ เป็นภาษาที่คนอียิปต์เขาเลิกใช้ไปนานแล้วไง ทีเนี้ย นักโบราณคดีก็เลยไม่รู้ว่าคนโบราณน่ะเขาเขียนอะไรไว้บนกำแพง เขาไม่รู้ หลังจากที่มีการเจอจารึกโรเซตตาตัวเนี้ย มันเป็นกุญแจไขความลับไงว่า ประโยคนี้แปลว่าอะไร อักษรนี้แปลว่าอะไร เพราะมันมีการจารึกถึง3ภาษา ทั้งภาษาซีเรียโบราณ ภาษา กรีกโบราณ และภาษาอียิปต์โบราณที่ตัวอักษรฮีโรกราฟิกเนี่ยเขาเลิกใช้ไปแล้ว ทีเนี้ยพอมันมีการเปรียบเทียบได้ทั้ง3ภาษาเนี่ย มันก็เลยทำให้รู้ไงว่า อ๋อ ตัวอักษรนี้ ตัวอักษรที่เป็นรูปนก รูปแมว รูปฮิปโปอะไรเนี่ย ตัวอักษรฮีโรกราฟิกเนี่ยมันจะเป็นอักษรภาพ คนภาพขาเนี่ยเป็นภาพขา เป็นภาพมือเป็นภาพนกเป็นภาพรูปนกฮูกอะไรเงี้ย เขียนยาก เขียนยาก เรื่องของเรื่องอ่ะมันเขียนยาก ตอนแรกเนี่ยคนอียิปต์โบราณใช้อักษรฮีโรกราฟิกเป็นพันๆปีอ่ะแล้วก็เลิกใช้ เปลี่ยนมาใช้อักษรอาหรับ ทีเนี้ยพอมันเลิกใช้ไปแล้วเนี่ย ประกอบกับว่ามีหนึ่ง อียิปต์มีสงคราม อียิปต์มีสงคราม อักษร คนที่มีความรู้ ตาย เหมือนเขมรแดงฆ่าครู ก็เลยทำให้คนเขมรในปัจจุบันไม่รู้จักรากเหง้าวัฒนธรรมของตัวเองเพราะคนเขมรแดงเนี่ยฆ่าครูบาอาจารย์หมอวิศวะคนมีความรู้นักเคมีเภสัชกรทันตแพทย์คนมีความรู้ถูกฆ่าตายหมด คนเขมรก็เลยไม่รู้จักประวัติศาสตร์ของตัวเอง อียิปต์เหมือนกันมีสงคราม คนมีความรู้ในภาษาโบราณ ตาย ครู ที่มีความรู้ในภาษาโบราณ ถูกฆ่าตาย ทีเนี้ยคนอียิปต์รุ่นหลังเนี่ย อ่านไม่ออกละ เจออักษร ฮีโรกราฟิกในบันทึก บนกระดาษปาปิรุส เป็นพันม้วนเลย ไม่รู้ว่าคืออะไร เจออักษรฮีโรกราฟิกเนี่ย ในผ้าลินิน เต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่ามันอะไร จนพอมันมี กุญแจเนี่ย โรเซตตาเนี่ยรู้ละ ปรากฏว่า เจ้าของจารึกเนี่ย ในโลงศพ ที่ประดับไปด้วยเพชรพลอยเนี่ย เป็นโลงศพของหมอ แพทย์หลวงของฟาโรห์ แล้วในโลงศพเนี่ยมันมีจารึกโบราณ เป็นม้วนกระดาษอะ อยู่ในโลงอะเต็มเลย นักโบราณคดีขุดเจอโลงศพ ที่ประดับไปด้วยเพชรพลอย แล้วก็อ่านจารึกไม่ออก ปรากฏว่า ในม้วนกระดาษปาปิรุสเนี่ย คือ สูตรยาสมุนไพร เป็นร้อยๆตำรับ ยาแก้ปวดท้องยาสารพัดเต็มไปหมดเลย เนี่ย คือคุณค่าของ จารึกโรเซตตา ที่มันมีการเปรียบเทียบถึง3ภาษา ก็เลยทำให้ อ่าน อักษรโบราณฮิโรกราฟิกออก ฮิโรกราฟิกก็ มันเป็นภาษาที่คนอียิปต์เขาเลิกใช้มานานแล้วอะ แล้วช่วงที่เขาเลิกใช้อ่ะ ครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็สอนมาสอนมาอะ พอมีสงคราม กระจัดกระจาย ครูโดนฆ่าบ้าง รุ่นหลังๆเนี่ยอ่านไม่ออกเลย คนอียิปต์รุ่นหลังเนี่ยเขาไม่รู้ เขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับภาษาโบราณว่ามันแปลว่าอะไรมันอะไรยังไงเขาไม่รู้ไง แต่ทีเนี้ยมันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ต้องการจะเปิดโลกโบราณอ่ะเขาก็เลย ให้มีการเจอจารึกอันเนี้ย แล้วคนอังกฤษนี่น่ารักมากเลย โหรักมาก รักในโบราณคดีมากคนอังกฤษคนฝรั่งเศสเนี่ยน่ารักมาก ลักขโมย หมดเลย อังกฤษก็ลักขโมยไป ฝรั่งเศสก็ช่วยลักขโมยไป พิพิธภัณฑ์ ในฝรั่งเศสในอังกฤษ มีแต่ ของโบราณทั่วโลก ในฝรั่งเศสก็มีพระมหาพิชัยมงกุฎ สมัยอยุธยา ที่พระนารายณ์มอบให้เป็นของขวัญ กษัตริย์ พระเจ้าอะไรพระเจ้าหลุยอ่ะ14เยอะแยะเลย พิพิธภัณฑ์ฝรั่งเศสเต็มไปด้วย ของ ที่ทรงคุณค่า มีทั้ง ได้มาแบบถูกต้องแล้วก็ลักขโมยมา ส่วนใหญ่จะลักขโมยมา เยอะแยะเลย เขาอ้างว่าเขาดูแลได้ดีกว่าคนไทย รวมไปถึงโกลเด้นบอยพระเจ้าชัยวรมันที่6รูปเหมือน ก็ลักขโมยไป พระเจ้าชัยวรมันที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6เนี่ยเป็นชื่อ พระเจ้าชัยวรมันที่1มีลูกชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้แล้วก็พอมารุ่นหลานเนี่ยหลานนะเป็นชัยวรมันที่2แล้วก็ผ่านไปเนี่ยรุ่นหลานอีกชัยยะเป็นรุ่นหลานหลานหลานน่ะ ก็เป็นชัยวรมันที่3แล้วก็มีสุริยะวรมันที่1สุริยะวรมันที่2ชัยวรมันที่8ชัยวรมันที่9ชัยวรมันที่7ก็คือยุคหลังๆแล้ว ถามว่า กระทรวงวัฒนธรรมเขมรน่ะ จุดประสงค์ของคุณน่ะ คืออะไร จุดประสงค์ของกระทรวงวัฒนธรรมอังกฤษฝรั่งเศส มันชัดเจน คือกูอ่ะจะลักขโมยแต่กูอนุรักษ์นะ กูอ่ะต้องการจะ อนุรักษ์แล้วกูก็ลักขโมยจริง ลักจริง ลักจริงด้วยแล้วก็ลักขโมยจริงๆด้วย คือจุดประสงค์ของกระทรวงวัฒนธรรมอังกฤษฝรั่งเศสอ่ะมันชัดเจน กูลักขโมย ขโมยไปหมดเลย โบราณวัตถุสวยๆอ่ะในเขมรอ่ะ ฝรั่งเศสมันเอาไปโชว์ในพิพิธภัณฑ์อ่ะ เคยเข้าไปดูใน YouTube นะเป็นดูก็รู้แล้วว่ามันเป็นของเขมรมันไม่ใช่ของไทยอ่ะ ศิลาจารึก รูปปั้นนางอักษรหน้าบานๆปากแบนๆหน้าบานๆรูปปั้นนางอักษรหน้าแบนๆบานๆปากกว้างๆอ่ะ ชัวร์ เขมรไม่ใช่ไทย เพราะว่าศิลาจารึก โบราณ ของไทย สวย ผู้หญิงจะสวยอ่ะไม่ใช่หน้าบานๆผู้หญิงจะหน้าเรียวๆปากเล็กๆอะไรเงี้ยคิ้วโก่ง แต่ของนางอัปสรของเขมรเนี่ยจะปากบานๆหน้าแบนๆปากกว้างๆเป็นเอกลักษณ์ ส่วน กระทรวงวัฒนธรรมไทย กระทรวงวัฒนธรรมลาว กระทรวงวัฒนธรรมเขมร จุดประสงค์คืออะไร คืออะไร กระทรวงวัฒนธรรมจีน เกาหลี ญี่ปุ่น จุดประสงค์ของเขามันชัดอยู่แล้ว จุดประสงค์ของจีนมันชัดเจน เขาอนุรักษ์ประวัติศาสตร์จริง ไม่ใช่ปฏิวัติศาสตร์ตอแหลตอแหลตอแหล เขาจะให้คนรู้ว่าประวัติจริงของ เปาบุ้งจิ้งอ่ะ ชื่อนี้นะ ฉายานี้นะ แต่ตัวจริงอ่ะ ไม่ได้หน้าดำ ไม่ได้เกิดมาหน้าดำ มีพระจันทร์เสี้ยวที่หน้าผาก เนี่ยคือเรื่องจริง แม้แต่ประวัติ ประเทศที่มีอารยธรรมโบราณ อิรัก อิหร่าน ตุรกี ซีเรีย คือเมโสโปเตเมีย คำว่าเมโสโปเตเมียแปลว่าดินแดนพระจันทร์เสี้ยว ซึ่งเมโสโปเตเมียเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยครอบคลุม อาณาเขต ประเทศตุรกี ประเทศซีเรีย ประเทศอิรัก ประเทศอิหร่าน แล้วก็เลบานอนบางส่วน ไม่ต่างจากชมพูทวีปหรอก ชมพูทวีปในสมัยก่อนน่ะ เป็นอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย ครอบคลุมหมดเลย อินเดีย ปากีสถาน เนปาล บังคลาเทศ ศรีลังกา คือชมพูทวีป ชมพูทวีปเนี่ย พอมายุคหลังอ่ะ ก็เลยมีการแตกเป็นประเทศต่างๆอ่ะ แตกเป็นปากีสถาน แตกเป็นศรีลังกา แตกเป็นเนปาล แตกเป็นบังคลาเทศ เหมือนกัน เมโสโปเตเมียสมัยก่อนน่ะ เป็นอาณาเขตกว้างใหญ่มาก มันมีการแตกเพราะอะไรอ่ะ เชื่อไหมว่าอาณาเขต เมโสโปเตเมียโบราณ หรือโลกอาหรับโบราณเนี่ย อุดมสมบูรณ์เป็นพืช เป็นพื้นที่ป่าฝน เต็มไปด้วยต้นไม้ สัตว์ป่าแปลกๆ พืชพันธุ์เยอะมาก ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดบนโลก ต่อมาภายหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ เจอปรากฏการณ์เอลนิโย ฝนไม่ตก 5 ปี 7 ปี แม่น้ำแห้ง คนอพยพ ประเทศแตกออก ประเทศแตกออกจากเมโสโปเตเมียก็แตกออกเป็น5ประเทศ แล้วก็แบ่งกันปกครอง คนอิหร่านก็อพยพมาอยู่อินเดีย อพยพไปอยู่ตุรกีอพยพไปนู่นน่ะไปรัสเซีย คนอิหร่านอพยพ มาจีน แล้วก็ไปรัสเซีย ทางสายไหม หรือยังไงไม่รู้แต่ว่า คือในมุมมองของนักโบราณคดี ที่เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ อิหร่านหรืออิรักเนี่ย อิรักอิหร่านเมื่อก่อนมันเป็นประเทศเดียวกันไงมันเป็นดินแดนเมโสโปเตเมียดินแดนเมโสโปเตเมียมันจะประกอบไปด้วย5ประเทศอะ ซีเรียเลบานอนตุรกี เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ฐานล่างอะอิรักอิหร่าน เหนือสุดเนี่ยตุรกี ลงมาเลบานอนซีเรียตุรกี เลบานอนซีเรีย อิรักอิหร่านเนี่ยพระจันทร์เสี้ยว เป็นดินแดนรูปพระจันทร์เสี้ยว ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มาก พอมันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเอลนิโยอ่ะแม่น้ำแห้งฝนไม่ตก คนเมโสโปเตเมียจำนวนมากอพยพ ไปตั้งประเทศเยอรมัน ชนเผ่าอารยันไปตั้งประเทศในเยอรมัน ไปตั้งราชวงศ์ เขาถึงบอกฮิตเลอร์มันถึงบอกไงว่า พวกกูอ่ะเป็นชนเผ่าอารยันฮิตเลอร์มันพูดเองอ่ะว่าพวกกูเนี่ยเป็นชนเผ่าอารยันเพราะว่าประวัติศาสตร์ของเยอรมันอ่ะ ก็พวกเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปอาหรับ เป็นคอเคเซียนคนจีนญี่ปุ่นไต้หวัน มองโกเลีย ไทยด้วยมองโกเลีย พวกแขกดำ แอฟริกาผิวดำแขกดำพวกเนี้ย ชาติพันธุ์นิโก เขาจะมีวัฒนธรรมของเขาอะ ที่ว่าประวัติศาสตร์ประเทศนี้นะมันเป็นแบบนี้ เขาจะภูมิใจในความเป็นชาติแม้แต่อเมริกาประเทศที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ยังไม่ถึง300ปี คนอเมริกาเขาก็ภูมิใจ ในประวัติศาสตร์ของตัวเอง เพราะว่าอเมริกาเนี่ยถือกำเนิดจากคนหลายเชื้อชาติ อังกฤษเข้ามาก่อนฝรั่งเศสตามสเปนตาม จับคนดำมาเป็นทาสต่อมาภายหลังคนดำก็มาเป็นพลเมืองอเมริกา ประเทศไทยภูมิใจในวัฒนธรรมตัวเอง มอญ ไม่มีประเทศ คนมอญอ่ะเขาไม่มีประเทศ ถามว่าเขาอยากมีไหมเขาอยากมี แต่ว่าเขารวมเชื้อสายไปเรียบร้อยแล้วไงคนมอญรวมเชื้อสายกับคนพม่าไปหมดแล้ว ก็เหมือนเป็นประเทศเดียวกัน จากพม่าก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นเมียนมาเพราะคนมอญ รวมเชื้อสายกับพม่าไปแล้ว เหลือแต่พวกไทยใหญ่ ในรัฐฉาน ที่ทำสงครามกับพม่าและมีรายได้มหาศาลจากการผลิตยาบ้าเฮโรอีนกัญชา ส่งขายสามเหลี่ยมทองคำ แล้วพวกไทยใหญ่ พูดไทยได้ พูดไทยได้เชื้อเดียวกัน เสียมก๊กเสียมก๊ก คนไทยอ่ะ ผ่านเรื่องแย่ๆมาเยอะนะ เจอเผาบ้านเผาเมืองหลอกทองพระ ทะเลาะกับพม่าตอนแรกก็จะฆ่ากันตอนหลังๆก็พอเป็นเพื่อนกันได้คุยกันบ้างทะเลาะกันบ้าง ไทยก็รบกับลาว ไปเอาพระแก้วมรกตมา มันเป็นเรื่องจริง พระแก้วมรกตตอนแรกอยู่ทาง ล้านนาแล้วก็ถูกอัญเชิญไปล้านช้าง ล้านนาก็เชียงใหม่ ตอนแรกอยู่ล้านนาถูกอัญเชิญไปล้านช้างและจากล้านช้างก็มาที่ไทยมาที่กรุงเทพมหานคร สมัยร.3ต้องถามว่ากระทรวงวัฒนธรรมของเขมรน่ะจุดประสงค์ของคุณน่ะคืออะไร ทำไมถึง ทำ แบบนี้ เอาเรื่องพระโคพระแก้วมาไว้ในแบบเรียนเพื่อให้เยาวชน เกลียดคนไทย แล้วความดีสมัยสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเขมรพระนางเจ้าสิริกิติ์ ท่านเดินทางไปที่ภูเขาตรงตลาด ไปที่ ท่านเดินทางอ่ะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปตรงภูเขาแนวสันเขาอ่ะจังหวัดตราดอ่ะบ่อยมากแล้วก็มาตรงไอ้นี่ด้วยสระแก้ว คนไทยมี บุญคุณ เรา ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ คนไทยอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดกับคนเขมรเลย ไม่ได้ทำอะไรผิด ต้องถามว่าคนเขมรอ่ะ คุณจะทำแบบนี้ ไปถึงเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะหยุดพอได้หรือยัง เข้าใจคำว่าวัฒนธรรมอารยธรรมประเพณีไหม อียิปต์อ่ะ เขาร่ำรวย เพราะเขาเป็นเมืองที่อุดมไปด้วยอารยธรรมวัฒนธรรม ใครๆก็สนใจ อิหร่าน เมโสโปเตเมีย อาณาจักรเมโสโปเตเมียโบราณกินพื้นที่5ประเทศ5ประเทศอ่ะ คนพวกนี้เขามีวัฒนธรรมร่วมกันทั้งนั้นแหละ ภาษาร่วมกันวัฒนธรรมร่วมกันเชื้อสาย คนตุรกีคนเลบานอนคนซีเรียคนอิรักคนอิหร่านเชื้อสายเดียวกันหมด แต่เมื่อก่อนก็รบกัน เขมรเคยยิ่งใหญ่ ไทยก็เคยยิ่งใหญ่ เขมรเป็นเมืองขึ้น ไทย400 ปี ช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ด้วย เขมรเป็นเมืองขึ้นไทยอ่ะ400 ปีสมัยอ่ะร.1 ร.2 ร.3 ร.4อ่ะร.5ด้วย เขมรเคยเป็นเมืองขึ้นไทย ไทยก็เคยเป็นเมืองขึ้นเขมร สมัยโบราณที่ไทยยัง ไม่ อ่อนแอสมัยก่อตั้งประเทศใหม่ๆสมัยก่อนอ่ะมันจะมีประเทศเกิดใหม่ ไม่แปลก ไทยเกิดทีหลัง ไม่แปลก อเมริกาก็เป็นประเทศที่เกิดทีหลังแต่ทุกวันนี้ก็เป็นมหาอำนาจของโลก อเมริกาก่อตั้งประเทศ200 กว่าปี อีกประมาณ 4-5 ปีเนี่ยจะครบ300 ปีแล้ว ประเทศที่ถือกำเนิดขึ้นใหม่อ่ะแถบอะไรอ่ะลาตินอเมริกาเม็กซิโกบราซิลอาร์เจนตินาอะไรพวกเนี้ยเป็นประเทศถือกำเนิดใหม่ทั้งนั้นอ่ะ สเปนอพยพคนมาอยู่เม็กซิโก บราซิลแถบเนี้ยเยอะแยะ กระทรวงวัฒนธรรม ของจีนของพม่าของไทย ของแถบเนี้ย เขารู้อ่ะ คนที่มีความรู้ ในวัฒนธรรมอารยธรรมโบราณคดีอ่ะเขารู้ คนแก่ๆในเขมรเขาก็รู้ เขารู้ว่าชุดไทยเป็นของคนไทยไม่ใช่ของเขมร เขารู้อาหารอันเนี้ยของไทย แต่อยากถามว่าคนเขมรน่ะต้องการอะไร คุณไม่บูรณะพัฒนาของเดิม คุณไม่หาความรู้ หรือ ศึกษาประวัติศาสตร์จริงอะที่ตัวเองมีอะว่ามันคืออะไร อาจจะมีคนรู้แต่ทำเป็นเฉย อาจจะมีคนทราบแต่ทำเป็นนิ่ง ก็ได้ เขมรน่ะก่อตั้งประเทศมาพันกว่าปีอะ มันต้องมีจารึกโบราณ ท่ารำ เสื้อผ้า อาหารขนม ต้องมี เพราะเขมรมีภาษาใช้มาตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเป็นอักษรปัลลวะมาดัดแปลงเป็นอักษรเขมร ความรู้ได้มาจากอินเดีย ความรู้ในการสร้างปราสาทหิน อาหารขนม วัฒนธรรม การไล่ลำเสื้อผ้า รับมาจากอินเดียหมด อย่ามาเคลม วัฒนธรรมไทย อย่ามาหาเรื่องทะเลาะกับคนไทย อย่าตกเป็นเครื่องมือของอเมริกาเลย มันทุเรศ ดูเวียดนามอ่ะเขาผ่านสงครามกับฝรั่งเศส อเมริกา รบกับอเมริกามาแล้วอ่ะ เขมรอ่ะอยู่ติดกับเวียดนามอ่ะ ควรจะศึกษา ควรจะดู ควรจะศึกษาประวัติศาสตร์ทางการเมืองของเวียดนาม และควรดูพฤติกรรมของคนเวียดนาม ว่าเขาทำยังไงถึงรบชนะฝรั่งเศส เวียดนามทำได้ยังไง ทำไมเวียดนามสามารถรบชนะอเมริกาฝรั่งเศสได้ เขมรน่ะควรดูเวียดนาม คลิปนี้ก็พูดนานแล้วนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ